การใช้ชีวิตที่ยั่งยืนอย่างมีคุณภาพ ทั้งหมดเกิดจากการนอนที่ดี การนอนหลับแต่ละขั้นตอนเกิดอะไรขึ้นบ้าง นี่คือวงจรการนอนหลับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน ระยะที่ 1 ช่วงเริ่มหลับ หลับตื้น ช่วงเริ่มหลับ กล้ามเนื้อและร่างกายจะเริ่มผ่อนคลาย มีการกรอกตาไปมา สมองจะทำงานช้าลง ระยะที่ 2 ช่วงเคลิ้มหลับ ช่วงที่ร่างกายเตรียมเข้าสู่การนอนหลับลึก ช่วงรอยต่อระหว่างเริ่มหลับไปยังหลับลึก อุณหภูมิในร่างกายจะลดน้อยลง หัวใจเต้นช้าลง ปกติในช่วงนี้จะใช้เวลามากกว่า 50% ของการนอน ระยะที่ 3 ช่วงหลับลึก ช่วงหลับลึก ร่างกายจะเริ่มไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกร่างกาย จะอยู่ในสภาวะพักผ่อนมากที่สุด อยู่ในช่วงที่ร่างกายได้เริ่มซ่อมแซมตัวเอง และระยะที่ 4 ช่วงหลับฝัน ช่วงหลับฝัน ลูกตาของเราจะเคลื่อนที่ไปมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นช่วงที่ร่างกายจะทำงานใกล้เคียงกับตอนตื่น ควรจะมีจำนวนรอบการนอนประมาณ 3-6 รอบ จะถือว่าเป็นการนอนที่ดีและมีประสิทธิภาพ ใน 1 รอบวงจรการนอนจะใช้ระยะเวลาประมาณ 90 นาที ระยะที่ 1 ถึง 3 ประมาณ 80 นาที และระยะที่ 4 อีก 10 นาที และทุกคนรู้ไหม ปัญหาใหญ่ในการรบกวนการนอนคือการนอนกรน ลดการนอนกรนด้วยเครื่องกันนอนกรน เพิ่มทางเดินหายใจให้เปิดกว้างมากยิ่งขึ้น เพิ่มเวลานอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น